เอสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายคลิปขนมจีนน้ำยานะครับจีนน้ำยา จากเพื่อนเอามาให้นะเจี๊ยบเจี๊ยบเนี่ยคนนี้ชื่อเจี๊ยบนี่ยกมือหน่อย นี่เอาขนมจีนมาให้ขอบคุณมากแล้วก็นี้ขนมจีนน้ำยาวันนี้ก็ นี่ไงโอ้โหน่าทานมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ น้ำจีนแล้วก็น้ำยา น้ำยาอะไรไก่ไก่ไก่นะครับ อันนี้ผักผัก ผักผักผักอันนี้น้ำจีนนะครับ มีจะเพิ่มอะไรก็แล้วแต่น้ำตรงน้ำตาลมีหมดนะครับนี่ อ่ะมากินมาทานกัน มามากินกันเลยอันนี้ใส่น้ำยาแล้ว ใส่น้ำยาแล้วใส่อีก ข้นนะเจี๊ยบนะ ข้นมาก น่าอร่อยมาก ใส่น้ำตาลหน่อย <laughs> ใส่น้ำตาลให้มันหวานหน่อยหนึ่งนะครับไม่หน่อยหรอก นี่ใส่น้ำปลาหน่อยคนกิน นี่แล้วก็ ใส่ช้อนใส่มือเลย ใส่มือเลย
ตักน้ำมัน
ลูกโดดลูกโดดลูกโดด ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเจี๊ยบนะครับราตรี คุณราตรีเอามาให้นะขนมจีนนะเพื่อนๆเอามาให้มาฝากวันนี้นะครับมากินด้วยกัน ลองดูลองดูก่อนชิมกัน แล้วก็ป่าเล็กด้วยนะครับป่าเล็กขอบคุณมากมายป่าเล็กครับ ป่าเล็ก เอาใส่พริกไปไหนแล้ว ต้มก็ต้มเถอะ <laughs> ชิมนะครับชิมพี่น้องเนาะชิมด้วยกันนะครับไม่มีคลิปอะไรถ่ายไม่มีคลิปอะไรลงวันนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับสุทัยชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ มีคลิปดีๆมานำเสนอกันนะครับช่วงนี้ก็ <coughs> ช่วงนี้เน้นในการขึ้นไลฟ์ พบปะแฟนคลับ <coughs> พบปะ เอฟ ซี นะครับวันนี้ ชิมกันนะครับ อืมอร่อยมาก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับวันนี้เอาขนมจีนมาให้กินครับถึงบ้านเลย อร่อย ฝากด้วยครับ suthai Channal นะครับกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ มีคลิปดีๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้มันเด้งขึ้นเวลาเราลงคลิปอะไร มันก็ จะเด้งเข้าไปที่หน้าจอของเราเนาะฝากด้วยนะครับสุทัยชาแนลวันนี้ก็ตัวไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ